แน่นอนทั้งใจแน่นทั้งเกมถ้าได้ฮาโต้มาเติมแนวหลัง เชลซีกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่บนรากฐานของพลังหนุ่ม เกมรุกมีจุดระเบิดหลายคนให้เลือกใช้ แดนกลางเริ่มมีความสมดุล แต่หากถามว่าเกมรับมีใครไว้ใจบ้างในระยะยาว คำตอบนี้นั้นยังไม่ชัด และเมื่อชื่อของจอร์เรลฮาโต้ปรากฏขึ้นในลิสต์เสริมทัพเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวลือที่น่าสนใจ แต่มันคือสัญญาณของการวางรากเหล็กที่แท้จริง ฮาโต้คือใครทำไมเด็ก 18 ถึงต้องเป็นที่ต้องการขนาดนี้ ฮาโต้เป็นนักเตะสายเลือดดัชวัย 18 ที่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของอาแจ็กอย่างรวดเร็ว เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและแบ็กซ้าย โดยมีจุดเด่นคือความนิ่ง การยืนตำแหน่งและการออกบอลจากแนวหลัง เป็นกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด U21 ไม่ใช่แค่เพราะฝีเท้า แต่เพราะเจ้าตัวนั้นมีภาวะผู้นำและวุฒิภาวะทางเกมที่เกินวัย ได้รับคำชมจากตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ว่าเล่นเหมือนกองหลังวัย 28 มากกว่า 18 ปี สไตล์การเล่นดุดันด้วยสมาธิเยือกเย็นในความเร็ว การยืนตำแหน่งที่แม่นยำ ฮาโต้คือกองหลังที่ไม่หวือหวาแต่มีประสิทธิภาพสูง เขาไม่ใช่ประเภทที่เข้าสกัดเพื่อเรียกเสียงฮือฮา แต่เป็นประเภทที่ยืนถูกที่และตัดเกมล่วงหน้า เหมือนหมากที่อ่านกระดานเก่งกว่าใคร ไม่ต้องวิ่งเยอะก็ยังหยุดเกมได้ สิ่งนี้แสดงถึง IQ ฟุตบอลที่สูงมาก และทำให้เขานั้นเล่นกับคู่กับใครก็ปรับตัวได้ง่าย เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีมาก การครองบอลภายใต้แรงกดดันคือของจริง ฮาโต้สามารถยืนตำแหน่งใกล้เส้นหลัง รับบอลจากผู้รักษาประตู และออกบอลสั้น ยาวโดยไม่ตื่นตระหนก เขามีวิธีเปิดเกมให้ทีมไม่ว่าจะจ่ายทะลุช่อง วางยาวเปลี่ยนแกน หรือแม้แต่พาบอลขึ้นเองในบางจังหวะ และที่สิ่งสำคัญคือเขามีสมาธิ มีสถิติ จ่ายบอลแม่นยำกว่า 90% ต่อเกม ซึ่งสูงมากสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์ ความเร็วที่พอจะไล่ตัวรุกริมเส้น นักเตะยุคนี้ต้องเร็วไม่ใช่แค่สกัด ฮาโต้มีสปีดที่จัดว่าไม่เป็นรองวิงเกอร์ และสามารถไล่บี้แนวรุกฝั่งซ้ายขวาได้ เหมาะกับเกมที่เจอคู่แข่งสปีดสูงอย่างในพรีเมียร์ลีก เช่น มาร์ติเนลลี่ หรือหลายๆคนที่เร็วๆ เช่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นต้น เขาไม่ใช่แค่คนที่รับมือกับบอลแรกได้ แต่ยังสามารถซ้อนให้เพื่อนในจังหวะบอล2ได้ด้วย มีความเป็นผู้นำแม้ในวัยเยาว์แม้อายุ 18 แต่สามารถเป็นกัปตันให้ทีมชาติชุดเล็กได้เนี่ย หมายความว่าเจ้าตัวนั้นจะต้องมีความนิ่งทางอารมณ์ มีความรับผิดชอบต่อเกม และไม่หลุดจังหวะง่าย การชี้เกม การบอกตำแหน่ง เรียกเพื่อนบีบสูง เป็นเรื่องที่เขาทำได้ต่อเนื่อง และหากย้ายมาเชลซี เขาอาจจะเป็นคนที่สืบทอดบทบาทผู้นำในแนวรับก็ได้ หลังจากที่หลายๆ คนนั้นแก่ลง เล่นในหลายระบบไม่เสียคุณภาพ ฮาโต้เคยเล่นในระบบหลัง 3 และหลัง 4 กับอาแจกมาแล้วทั้ง 2 แบบ เขาเข้าใจการเติมเกมแบบซ้อนแบ็ก เข้าใจในการเป็นตัว cover ปีกที่เติมสูง และสามารถเป็นตัวคุมแนวลึกได้ดี นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้กุนซือปรับแผนได้โดยไม่ต้องการเปลี่ยนตัว ผลดีของเชลซีหากได้ฮาโต้มา ก็คือจะเสริมความมั่นคงในระยะยาว เชลซีต้องการเซนเตอร์แบ็กที่สามารถเป็นแกนหลักไปได้ 5-8 ปี ฮาโต้คือโปรเจกต์ระยะยาวที่สามารถเก็บเกี่ยวผลได้เร็ว ด้วยวัยแค่ 18 ปี แต่เล่นระดับสูงได้แล้วเนี่ย คือการเซ็นที่คุ้มค่าในมุมมองระยะไกล ปลดล็อกปัญหาแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้าย ในบางแมตช์ที่ต้องรับลึกฮาโต้สามารถเล่นเป็นเลฟแบ็กที่เน้นการรับในบางเกมที่ต้องการครองบอล เขาจะกลับมาเล่นเซนเตอร์คู่กลางและช่วยขึ้นเกมนี่คือผู้เล่นแบบ 2 in 1 ที่โค้ชทุกคนต้องการ ยกระดับการเล่นเกมจากแนวหลัง ฟุตบอลยุคใหม่เริ่มจากแนวหลัง ใครคุมบอลได้คนนั้นคุมเกมได้ฮาโต้คือคนที่สามารถเปิดเกมจากแนวรุกจ่ายทะลุลายแรกได้โดยไม่ต้องอ้อม สิ่งนี้แหละจะทำให้เกมของเชลซีนั้นไม่ต้องติดขัดในแดนหลังอีกต่อไป สร้างการแข่งขันภายในทีมที่มีคุณภาพ การมีฮาโต้ในทีมเนี่ยจะกระตุ้นทั้งโควิล บาเดชิล หรือแม้แต่หลายๆคน เขาไม่ใช่คู่แข่งในทีมแต่คือแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้ทุกคนนั้นไม่หย่อนไม่ยอมแพ้ เชลซีจะมีเกมรับที่ไม่หลุดมาตรฐานแม้ต้อง rotation ในหลายรายการ ยึดหลักการลงทุนแบบฉลาดเสริมอนาคตด้วยราคาไม่บ้าคลั่ง ในตลาดที่นักเตะราคาสูงเนี่ยการเซ็นฮาโต้ในราคาต่ำกว่า 40 ล้านยูโรคือการชิงดาวรุ่งก่อนราคาพุ่ง และยังเป็นนักเตะที่พัฒนาได้อีกมหาศาล มันไม่ใช่การเสี่ยงแต่การซื้อมูลค่าในอนาคต ฮาโต้ไม่ใช่แค่เติมหลัง แต่เติมเสถียรภาพทั้งทีม ในวันที่เกมรุกของเชลซีเริ่มมีแสงมีไฟ สิ่งที่ทีมต้องการไม่ใช่แค่ใครสักคนที่มาประกบตัว แต่คือกำแพงที่เชื่อถือได้ หลังบ้านที่ปิดประตูได้สนิท และสมองเกมรับที่ไม่หลุดฟอร์มง่ายๆ ถ้าฮาโต้คือคนที่ได้มาในซัมเมอร์นี้เนี่ย แนวรับของเชลซีจะไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่จะมั่นคงทั้งในแผนและหัวใจของแฟนบอล